สวัสดีครับ สวัสดีครับกับ หวยล่าหุ้นของเรา ฮานอยอาจจะตายไปเลยครับผมนะ ล่าหุ้นกับพ่อเขาแน่เนาะ เขาแน่เพราะว่าเราต้องมีทุนตามข้อนี้แหละนะสำหรับล่าหุ้นเพราะว่าเรา ล่าหุ้นมันไม่สามารถรู้ได้ทั้งหวยหวยยังกันยากเบิดเลยครับผมมาไว้อะไรกับหวยฮานอยละเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้มาลง ล่าหุ้นให้ ก็เลยมาลงตอนเช้าอาจจะทันบ้างไม่ทันบ้างเนาะ ก็เล่นไว้ครับตั้งแต่หุ้นแรกๆกันแล้วกันครับผมนะ มันนอกครับนอกเมื่อวานนี้หวยล่าหุ้นเรานอก หวย ฮานอยมันนอกหวยลาวก็นอกกันเลย ไม่ไหวครับร่างกายไปไม่ไหวครับ เฮาก็มาลงให้ตอนเช้านี่แหละครับผมเพิ่งจะเสร็จภาระ ใครทันก็ทันนะนะเฮาต้อง แจ้งเตือนโดยการกดกระดิ่งไว้ครับเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์กระดิ่งไว้ครับผม ให้เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์กระดิ่งไว้ว่าพอเฮาลงปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนนะครับผมนะพอทางช่อง Tomนิตลงปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนไปทางท่านผู้ชมเลยว่า มีคลิปใหม่ลงแล้วประมาณนี้เนาะให้เข้ามาดูได้ทันเวลาเนาะถ้าเฮาลงปุ๊บนะ โดนข้อหาประมาณนี้ เราก็ไม่มีอะไรนะคะผมอ่ะมันเจ็บจากฮานอยนะถ้าผู้ใด เข้าหุ้นแล้วก็พอแล้วครับ หุ้นเฮาก็ยัง ก็จะมากอ่ะหุ้นสองหุ้นสามแล้วเนาะ เฮาก็มาลงเป็นแนวทางให้คือเก่าแล้วครับสำหรับล่าหุ้นมา มาดูกันเลยครับผมมาสรุปผลกันหน่อยครับสำหรับล่าหุ้นของเราครับผมนะวันพฤหัสบดี เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับผมมาสรุปผลล่าหุ้นให้ฟังสักหน่อยล่าหุ้นวันที่ยี่พฤหัสเนาะ สามกับห้าลูดไปครับสี่สี่ครั้งพ่อเข้ากับเขาลูดกับลูดนะครับผมนะ ลูดแค่สี่ครั้งพ่อครั้งที่หนึ่งไม่เข้านะครับถ้าไพ่ลูดบนเข้าครั้งที่สองโอเคหยุด ถ้าเกิดใครลูดล่างนะเข้าครั้งที่สามหยุดพอ นะประมาณนี้ครับผมเหมือนกันกับหวยห้าน้อยเนาะห้าน้อยเขาก็จะให้ตามสาม สามครั้งถ้าพวกเขาก็ ก็หมดโอกาสเขาก็มาสู่กันใหม่มืออื่น ก็เหมือนนี่ครับถ้าพวกเขาเขาก็หยุดพ่อมาสู่กันใหม่พรุ่งนี้ครับ มันจะหลุดไปครั้งหนึ่งเนาะสำหรับใครที่เลือกล่างมันจะหลุดไปมือหนึ่งวันพุธ ส่วนเข้ามาทุกวันนะครับไฮเลนแคซี่ตาเนาะเตรียมเงินไว้ครับแต่ละบาทสองบาทนี่แหละครับผมนะบวกทบกันไปให้ได้ทุนแล้วก็กำไรนิดหน่อยนะครับผมนะ มา สำหรับวันนี้ครับ ล่าหุ้นบวกยี่กียี่กีอาจจะไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันออกอะไรนะแต่ก็เป็นเคียงแนวทางยี่กีกับล่าหุ้นให้ครับตัวเด่นวันนี้ครับวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขตัวเด่น หกกับแปดครับ หกกับแปดรูดสองตัวไปเลยครับ ชอบล่างก็รูดล่างรูดชอบบนก็รูดบนรูดสองตัวนะหกกับแปดรูดล่างอย่างเดียวหกกับแปดรูดบนอย่างเดียวไม่เข้าก็ตามอยู่ที่ดวงท่านผู้ชมด้วยเลือกเอาครับมักล่างหรือมักบนดวงล้วนๆนะ หกกับแปดครับเมื่อนี้ คนเล่นเก่งเขาก็ อาจจะได้ทุกมืออยู่ละมั้งครับเนาะแม่นบ่ครับผมเนาะ รูดไปสองตัวครับ บนก็บนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวจัดไป ดวงท่านผู้ชมล้วนๆเพราะว่าเราก็เป็นเพียงแนวทางเนาะเราก็บ่รู้ว่า หวยมันจะออกอะไรเลขมันจะออกอะไร คือว่ามันนอก นอกหวยนะกับ บางทีนะก็ไม่อยากจะลงนะมันน็อกนะ ไม่รู้ว่ามันนะ บางทีก็ท้อกันเด้อลงหวยนี่ มาอากาศจากลากันไปกับคลิปนี้ครับ จากลากันไปกับคลิปนี้กับล่าหุ้นกับแฟนคลับล่าหุ้นขอบคุณที่กำลังใจขอบคุณที่ยังรอกันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันก็ขอให้วันนี้ ก็ล่าหุ้นมันก็ได้อยู่แล้วนะ พูดถึงห้าน้อยนี่เขาก็เจ็บนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงปังๆครับผมเนี่ย